เอาละครับกลับเข้ามานะครับสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการมหัศจรรย์บำบัดนัดกับหมอนะครับวันนี้อยู่กับรูหลาก็น้องแพรนะครับอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าช่วงนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคข้อต่างๆกระดูกต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยนะครับ
กับหมอค่ะ โรคกระดูกใช่ ใช่ค่ะซึ่งเป็นนักธรรมชาติบำบัดนะคะก็จะมีวิธีการรักษาแบบธรรมชาติบำบัดนั่นเองนะคะถ้ายังไงนะคะก็ต้องขอเรียนเชิญอาจารย์นิชาพัฒน์ธาดาธนากรนะคะนักธรรมชาติบำบัดประจำคลินิกสุขภาพไทยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
ส
ะ
ครับ
วัสดีค่ะ คุณหลูหลาคุณแพรค่ะ
พบกันอีกครั้งนะครับอาจารย์ยัง
ใช่ค่ะ
อ๋ออาจารย์
สดใสเหมือน
นะคะ
เคยมารายการของเราเหรอ
เดิม ใช่
ค่ะ
อ๋อไม่เคยเจอ
ยังสดใสเหมือนเดิมเลย
นะคะยังไม่เคยมีโอกาสได้เจอกันอ่ะวัน
เชิญนั่งเลย
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้
นี้เป็น
นะครับ
ชมด้วยนะคะ
เป็นโอกาสดีนะคะได้มา
ครับ
ค่ะ
เจออาจารย์สักที
ก็คุณผู้ชมที่เคยเป็นแฟนประจำรายการเราคงจะจำกันได้ดีนะครับสำหรับอาจารย์ที่มาในครั้งที่แล้วมาพูดถึง
ค่ะ
นาฬิกาในร่างกายของเราใช่ไหมฮะ
ค่ะพูดเรื่องกายกรรมจิตพลัง
อ่า
นะพูดสี่เรื่องนะคะ
ใช่
วันนี้ก็
และในวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง
เรื่องกระดูกนะคะ
กระดูก
กระดูกเป็นโครงสร้างที่สำคัญของมนุษย์มากๆเลยนะคะ
กระดูก
ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติลองนึกว่าถ้ามนุษย์เราเนี่ยนะคะไม่มีกระดูกนะคะจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ตัวไม่ตัวอ่อนๆ
นะคะก็จะตัวนิ่มเลยนะ
<laughs> เหมือนตุ๊กต
มา
ใช่ค่ะแต่ว่าในส่วนของนักธรรมชาติบำบัดเนี่ยกระดูกเนี่ยเราจะถือว่าสำคัญมากกว่าแค่เป็นเรื่องของโครงสร้างเฉยๆนะคะเพราะว่ากระดูกแต่ละข้อเนี่ยนะคะจะมีเส้นลมปราณนะคะแล้วก็ระบบประสาทเนี่ยไปตามอวัยวะต่างๆ
า
ครับ
นะคะเดี๋ยวก็จะต้องขอภาพกระดูกนะคะโครงสร้างกระดูกของมนุษย์เนี่ยนะคะก็คือ
ค่ะ
อืม
ที่อาจารย์จะเน้นก็คือกระดูกคอกระดูกหลัง
ครับ
ค่ะ
นะคะซึ่ง จะมีเรื่องที่อย่างกระดูกคอเนี่ยนะคะกระดูกคอข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการไหลเวียนของโลหิต
อื
ครับ
ที่ศีรษะอย่างเช่นคนที่บอกว่าอยู่ๆนะคะก็เหมือนคล้ายๆกับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมานะ
ม อ๋อค่ะค่ะ
อืม
คะก็คือการไหลเวียนของของเลือดในศีรษะเนี่ยนะคะไม่ดีนะคะก็
ไม่ดี
ค่ะ
จะทำให้มีปัญหาเรื่อง
ทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงใช่ไหมคะอืม
อ่ามันเลือดไม่มาเลี้ยงสมองเนี่ยนะคะหรือว่ากระดูกคอข้อที่สองเนี่ยจะมีผลต่อหู
ครับ
นะคะอย่างบางคนเนี่ยนะคะน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะขออีกภาพหนึ่งเลยนะคะที่เป็นเรื่องของของกระดูกแต่ละแต่ละอันนะคะ
ค่ะ
ก็คือกระดูกอ่าอันนี้นะคะก็คือว่ากระดูกคอข้อที่สองเนี่ยนะคะก็คือจะ
อืม
ดูแลเรื่องเกี่ยวกับหูอย่างคนบางท่านเนี่ยนะคะพอมีปัญหาเรื่องกระดูกคอข้อที่สองเคลื่อนนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องเกี่ยวกับจมูกเช่นเรื่องของไซนัสนะคะเอ่อเรื่องของโรคตานะคะหูหนวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อเนี่ยก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับหูเกี่ยวกับคอจมูก
ค่ะ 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 อาจารย์คะถ้า หูอื้อได้ยินเสียงตัวเองในหูนี่คือเกี่ยวไหมคะ
อ่าซี สอง เลยค่ะกระดูกคอข้อที่สองมีปัญหานะคะ
โอ้
อืม
อย่างคนไข้บางท่านเนี่ยนะคะมีปัญหาเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันพอมาหาอาจารย์เนี่ย เราจัดกระดูกคอนะคะหมายถึงดูแลเรื่องกายกรรมจิตพลังอะไรเสร็จนะคะแล้วก็จัดกระดูกคอนะคะ
ค่ะ
จากเดินมาเนี่ยเดินไม่ได้นะคะต้องต้องให้ลูกพยุงมาเพราะว่าน้ำในหูไม่เท่ากันเขาจะเวียน
อ๋อใช่บางคนถึงกับว่าต้องนอนโรงพยาบาลอย่างนี้เลยเออ
เวียนศีรษะใช่ไหมเดินไม่ได้เลย อ่าใช่ใช่นะปรากฏว่าพอเราจัดกระดูกเสร็จก็เดินกลับได้ค่ะนะ
ล่ะ
ค่ะมีตัวอย่างค่ะนะคะหลายเคสมากเลยนะคะที่เกี่ยวกับกระดูก กระดูกคอข้อที่สองเนี่ยมีผลกับหูมากหรืออย่างบางท่านเนี่ยหู
ค่ะ
อืม
ดับเลยนะหูดับเนี่ยนะคะก็คือ
หูดับคือไม่ได้ยินเหรอคะ
หูหนวก
ไม่ได้ยินค่ะอยู่ๆก็หูดับดับไปข้างหนึ่งนะคะ
คือไม่ได้ยินอ๋อไม่ได้ยินอะไรเลย
ดับไปข้างนั้นไม่ใช่เกิดจากน้ำหนวกนะคะเออแต่หูดับไปข้างหนึ่งอยู่ๆคือกระดูกคอเนี่ยสมมุติว่าเขาเขาเคลื่อนด้านนี้เนี่ยก็จะดับไปข้างหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราสมมติว่าเราดูแลเรื่องกระดูกให้ดีเนี่ยก็จะหาย
ค่ะ
ไม่แล้วแล้วแล้วหูดับไปแล้วก็คือจะไม่มีโอกาสมาได้ยินอีกแล้วหรือว่าไงฮะ
อ๋อมันสำคัญมากๆเลยนะ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะคือถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะไม่มีโอกาสแล้วใช่ไหมฮะแต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นนักธรรมชาติบำบัดเราจะถือว่าหูดับเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องหนึ่งนะคะในหลายๆเรื่องเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เออก็คือเรื่องของกระดูกคอข้อที่สองนะคะ ซี สองซึ่งคุมเรื่องหูเออนะคะ
ค่ะ มีทั้งหมดสามข้อด้วยกันนะคะคอ
กระดูกคอเนี่ยจะมีเจ็ดข้อค่ะ
โอ้โหเจ็ดข้อ
นะคะกระดูกคอเนี่ยช่วงคอเราเนี่ยนะคะจะมีเจ็ดข้อแต่ข้อที่หนึ่งเนี่ยจะสำคัญมากเพราะว่าก็จะคุมเรื่องหน้าตานะคะจมูกแล้วก็เรื่องของการไหลเวียนโลหิตในร่างกาย
ค่ะ
นะแล้วเป็นตัวที่รองรับสมองทั้งสมองเลยนะคะเออนะคะข้อที่หนึ่งแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยข้อกระดูกคอข้อที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคอนะอย่างบางคนเจ็บคอเนี่ยกระดูกคอเคลื่อน
อืมค่ะ เจ็บคอนี่คือเหมือนเป็นหวัดหรือว่าเจ็บกระดูกเจ็บเส้นคะอาจารย์
ค่ะถ้าอยู่ๆเนี่ยไม่เป็นหวัดนะคะแต่อยู่ๆเจ็บคอนึกออกไหมเจ็บคอแล้วก็ไออยู่นั่นแหละอย่างเงี้ยนะทั้งที่ไม่เป็นหวัดนะเออเนี่ยก็อาจจะมาจากกระดูกคอได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เออถ้าจัดกระดูกอะไรเงี้ยนะคะก็จะดีขึ้นนะคะกระดูกคอแล้วก็อย่างเช่นกระดูกคอข้อที่หกเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไทรอยด์นะอาจารย์เนี่ยเคยมีเคสนะคะคือคนไข้เนี่ยเป็นไทรอยด์
ค่ะ
ครับ
ไทรอยด์เป็นพิษเลยด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็เราก็รักษา
ค่ะ
take care จัดกระดงกระดูกอะไรนะคะทานยงทานยาอะไรไปก็เริ่มหายละเออแล้วก็คุยกันว่าเอออาทิตย์หน้าเนี่ยจะหายนะเออแล้วคนไข้ได้อยู่แถวสีลมใช่ไหมฮะเออ
อ่า
ค่ะ
อยู่ๆเขาก็โทรมาอาจารย์เสียงแหบใช่ไหมอาจารย์เนี่ยไม่สบายมากเลยเหมือนกับว่าเออเป็นเหมือนกับสักระยะกลางๆอ่ะ ทั้งๆที่คุยกันว่าจะหายแล้วนะคะเออปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็บอกอ้าวเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่ทราบเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบอาจารย์ก็เลยบอกอ่างั้นก็มาที่คลินิกนะคะก็ปรากฏว่ามาที่คลินิกอาจารย์ก็ตรวจว่าอ้าวกระดูกคอข้อที่หกเคลื่อนค่ะไปทำอะไรมาคะอะไรเงี้ยนะ
อ
อืมอืม
เขาหัวเราะเลยนะ
ืม
คือนึกออกไหมคะคือเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขานะเขาบอกว่าเนี่ย
ค่ะ เขาทำอะไรมาคะ
ไปออกกำลังกายไงฮะสวนลุมมาอยู่สีลมนึกออกไหมคะก็ไปไปเต้นตึ๊กตึ๊กตึ๊กเขาบอกเออเต้นเต้นไปเต้นมาเขาสะบัดคอกึกกักกึกกักมาดังกึกนะคะ
อืม
อื
เขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
ม
เขาไปตอนกี่โมงครับตรง
ค่ะ
ค่ะ
สวนลุมเนี่ยมัน
ตอนเย็นๆไปตอนเย็นๆใช่ไหม
คือไปออกกำลังกายแล้วออกไปสวนลุมนี่ไว้ใจไม่ได้
ไปตอนเย็นๆนะปรากฏว่าเอ่อพอเลิกงานเขาไปออกกำลังกายเนี่ยปรากฏว่ากระดูกคอเขาเคลื่อนกระดูกคอเคลื่อนปุ๊บเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าแทนที่เราจะรักษาแค่เอ่อไทรอยด์เกือบจะหายแล้วใช่ไหมคะกลาย
ครับ
ค่ะ
เป็นไม่ไม่หายเลยค่ะเอ่อมาเป็นแบบอย่างหนักเลย
อ๋
โอ้โห
เอออย่างเงี้ยนะคะแล้วพอเราเออโอเคจัดกระดูกให้เขาใหม่เรียบร้อยก็เข้าไปสู่ภาวะปกติคือเกือบจะหาย
อ ค่ะ
เออนะคะแล้วอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์เขาก็หายละอืมอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือเนี่ย
อืมก็ใช้เวลารักษาประมาณสองอาทิตย์ได้ไหม
อ่าไม่ค่ะรักษาไทรอยด์เป็นพิษนี่จะประมาณห้าหกเดือนหมายถึงว่าช่วงหลังสุดเกือบจะหายแล้วเนี่ย
โอ้
ครับ
เขาดันไปออกกำลังกายแบบเต้นแบบสนุกสนานเกินไปฮะเออใช่ค่ะแล้วก็เป็นนะคะ
ค่ะ ก็ดันหนักกว่าเดิมอีก ค่ะ
ถูกหวยป่ะฮะไปเต้นแก้บนอะไรอย่างเงี้ยมั้ยนะฮะ เต้นจนลืมตัวเองเลย
นะคะปรากฏว่าเนี่ยค่ะก็คือมีผลมากๆเลยเกี่ยวกับกระดูกเออนะคะตอนนี้ถ้าไปพูดถึงเรื่องของกระดูกกระดูกหลังนะคะ
ค่ะ
ครับ
กระดูกหลังเนี่ยนะคะ
อาจารย์คะมันคอกับหลังนี่คือเป็นกระดูกอันที่ต่อกัน
ต่อกันต่อกันมาเลยค่ะนะคะจากสมองปุ๊บนะคะก็จะมีกระดูกสันหลังเนี่ยมานะกระดูกหลังเนี่ยนะคะ
อืม
ทีหนึ่ง ทีสองเนี่ยจะคุมเรื่องหัวใจนะอย่างบางคนเนี่ยอยู่ๆก็มีอาการปั๊บขึ้นมาในหัวใจหรือว่ามีอาการ
ค่ะ
หายใจไม่เต็มที่อะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะเกิดจากกระดูกหลังนะคะเคลื่อนนะหรือกระดูกทับเส้นประสาทอะไรเงี้ยได้เหมือนกันเออนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีสาม ทีสี่จะเกี่ยวกับปอดนะคะ ทีห้า ทีหก ทีเจ็ดเนี่ยนะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อระบบย่อยทั้งหลายกระเพาะม้ามตับตับอ่อนอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ ทีเก้าถึง ทีสิบสองเนี่ยนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไตต่อมหมวกไตอะไรพวกเนี้ยนะคะ
อืม
เอ่อก็คือว่าถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยนะคะให้นึกถึงกระดูกสันหลังไปก่อน
ไว้ก่อนอืม
เออนะคะอย่างบางคนปวดเอวเห็นไหมคะเอ่อไตเราอยู่ช่วงเอวนะคะเออบางคนปวดเอวเนี่ยนะคะจริงๆก็คือเรื่องของไตเออ
กระดูกเรื่องของไต
นะคะเรื่องของไตนะคะเพราะว่าเอ่อ พอเราปวดเอวเนี่ยกระดูกสันหลังเนี่ยนะคะก็จะอาจจะไปกดทับเส้นประสาทของไต
ค่ะ
อืม
นะคะก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องไตแต่นี้ถ้าเป็น เอ่อกระดูกที่เกี่ยวกับกระดูกสะโพกนะฮะ L ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะโดยเฉพาะ
ครับ
แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า เนี่ยนะคะคนมาหาอาจารย์เยอะมากนะคะประเภทแบบกระดูกสะโพกเคลื่อนเนี่ยฮะเออนะคะกระดูกสะโพกเนี่ยนะคะเอ่อจะเอ่อ
ทำไมคะ เนื่องมาจากอะไรคะส่วนใหญ่
แอล หนึ่ง ถึง แอล ห้า เนี่ยนะคะจะคุมเรื่องเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ทั้งระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นมดลูกรังไข่ท่อรังไข่นะคะต่อมลูกหมากในผู้ชายนะคะกระเพาะปัสสาวะนะคะลำไส้ใหญ่ทวารหนักไตนะคุมไปถึงเท้าเลยอย่างบาง
ค่ะ ค่ะ
อืม
คนกระดูกสะโพกเคลื่อนเนี่ยนะคะชาไปจนถึงเท้าเลยค่ะ
อืม อืมอันนี้มักจะเห็น
ปลาย
เออ
บ่อย
ปลายนิ้วเท้า
นะคะ
เออมันอันนี้เจอบ่อยค่ะ
เยอะมากเลยนะแต่ว่าแล้วอย่างบางคนเนี่ยนะเนื่องจากเขาคุมเรื่องมดลูกรังไข่ท่อรังไข่นะคะเออบางคนเนี่ยอย่างมีเด็กนะคะเด็กสาวเริ่มรุ่นๆนะคะวัยรุ่นเนี่ยเออพอมีประจำเดือนเนี่ยนะคะปรากฏว่า
ค่ะ
ปวดท้องค่ะปวดท้องเมนนะคะ
อ๋อใช่โอ้โหผู้หญิงนี่
มา บางคนเนี่ยสี่ห้าปีกว่าจะมาเจออาจารย์
ต้องพบกับความยากลำบากกับการปวดท้องประจำเดือน
ใช่ค่ะแต่ปรากฏว่าพอมาจัดกระดูกนะคะอาจารย์ก็เช็คเช็คละอ่ะกายกรรมจิตพลังอะไรเรียบร้อยนะคะเอ่อปัญหาหลักคือกระดูกสะโพกเคลื่อนจัดกระดูกสะโพกเข้าที่เนี่ยนะคะก็คือหายปวดท้องเมนเลยคือหายนี่คือหายทันทีนะคะ
อืม ค่ะ
เออก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็คือไม่
ก็สรุปว่ามาจากกระดูกนั่นเอง
เออไม่ไม่ไม่ปวดไม่ปวดท้องเมนอีกเลย
อ่ะถ้างั้นผมถามก่อนเห็นอาจารย์บอกจัดกระดูกจัดกระดูกเนี่ยไอ้จัดกระดูกของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ทำยังไงครับ
ค่ะ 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 เอ่อ chiropractic นะคะก็เป็นเรื่องของของการจัดกระดูกแบบแนวกระดูกสันหลังนะคะแล้วเนื่องจากอาจารย์เราดูเรื่องกายกรรมจิตพลังเพราะฉะนั้นเราก็เป็นเรื่องของการที่จะให้พลังในเรื่องของกระดูกสันหลังด้วยอะไร
ค่ะ
อืม
เงี้ยนะคะอืมแต่นี้ถามถึงสาเหตุใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
อืม
สาเหตุของปัญหาของกระดูกคอกระดูกหลังเนี่ยง่ายมากเลยนะคะหนึ่งคืออิริยาบถ นะคะอย่างหลายท่านเนี่ยนะคะเอ่อยืนเดินนั่งนอนลองดูนะคะ
ค่ะ
<laughs> บางคนเนี่ยนะคะยืนเนี่ยนะเอ่ออย่างมีท่านหนึ่งนะคะกระดูกมาเบี้ยวหรือบางคนกระดูกคดใหม่อย่างเงี้ยนะคะก็คือนั่ง
อ่า
อืม
นะคะเอียงใช่ไหมคะเออ
ชอบนั่งเอียง
จนติดเป็นนิสัยอะไรเงี้ยอืม
ฮะชอบนั่งเอียงค่ะเป็นนิสัยนะคะหรือบางคนนอนดูทีวีอันนี้เป็นเยอะมาก
นอนดูทีวีเนี่ยอาจารย์หนูสงสัยมากเลยว่าทำไมนอนดูทีวีมันผิดยังไงคะทำไมคนเขาถึงเป็นมีปัญหาเรื่องกระดูกเยอะแยะมากมาย
คอมันต้องขึ้นมาอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ค่ะมันจะทำให้คอเนี่ยกระดูกคอมีปัญหานะคะแล้วก็กระดูกหลังสมมุติคุณนอนเนี่ยคุณจะไม่นอนตัวตรงเป๊ะเหมือนคุณนั่งถูกไหมคะ
เออมันต้องยังไงถึงถูกต้อง ต้องยกคอ
ถ้าเรานั่งปุ๊บเนี่ยเราจะนั่งปุ๊บนะคะตัวตรงถูกไหมคะแต่ถ้าเรานอนนอนลงไปเลยนะคะเออตอนนี้ท่าไหนล่ะคะมันก็จะเอียงเลื้อยอะค่ะ
ค่ะ อื
เออนะมันก็จะทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยคด
ม ค่ะ
อ่าคดได้ตามสะดวกเลยค่ะเออจะไปทางไหนก็ได้ค่ะ
ผมมีวิธีแก้นะครับ ผมมีวิธีแก้ครับฝังทีวีไว้บนฝ้าเลยครับ
ค่ะ
นอนราบไปเลย
<laughs> นอนเงยดูใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวนี้ทีวีมันจอแบนฝังได้
ควรควรควรจะนั่งดูอะค่ะทีวี
ควรจะนั่งดู
อ่า
นะคะควรจะนั่งดู
เออแต่ว่าหลายคนนะอาจารย์เขาจะมีเตียงนอนใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีทีวีไว้ปลายที่นอนเลย
ค่ะ อ่าผิดเลยค่ะ
นอนดูตั้งแต่หัวค่ำจนหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ค่ะพวกนี้
อืม
สุดท้ายคือกระดูกแย่หมดอะค่ะทั้งกระดูกคอกระดูกหลังเดี้ยงหมดเออนะคะส่วนใหญ่ที่มาจัดกระดูกเนี่ยนะคะมาดูแลเรื่องกระดูกเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยค่ะนอนดูทีวี
ค่ะ ค่ะ
เออนะคะซึ่งไม่ไม่ถูกเลยนะคะจริงๆ
อืม
ครับ
คือควรจะนั่งดู
ค่ะ
นะแล้วก็คือเสร็จแล้วก็คือปิดเรียบร้อยไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะคุณนอนไปเลยนะคะหลับเสร็จทีวีก็โปรแกรมคุณเข้าไปนะคือโปรแกรมจิตใต้สำนึกคุณน่ะแล้วทีวีน่ะมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องอะไรเยอะแยะหมดใช่ไหมคะ
อืม อืม
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะโปรแกรมเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ <laughs> นะคะตลอดเวลานอนนี่อาจารย์ว่าไม่ work แน่เลยเออนะคะก็คือควรจะให้ดูแล้วก็ปิดเป็นเรื่องเวลาไป
ใช่ค่ะก็อย่างแรกก็ เป็นเรื่องของอิริยาบถหนึ่งเป็นสาเหตุหลัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสองก็คืออุบัติเหตุนะคะอาจารย์เคยเจอคนที่ตกต้นมะม่วงนะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คือเขาเป็นมะเร็งมาหาอาจารย์นะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ไอ้ต้นมะม่วงเนี่ยมันอยู่ในบ้านเขาหรือบ้านคนอื่นนะ มันมีหลายสาเหตุ
<laughs> ต้องถามคุณหนูหลาว่าชอบแบบไหน
ไอ้พวกที่ตกในส่วนใหญ่จะไปปีนบ้านคนอื่นแล้วได้ตกไป
แต่เดี๋ยวก่อนคนถามเนี่ยแหละน่าจะมีประเด็นมากกว่าใครเพื่อนเลยนะเออ
นะคะปรากฏว่าเขาตกต้นมะม่วงใช่ไหมคะเอ่อตกตั้งแต่แปดขวบนะคะอายุแค่สามสิบหกเนี่ยนะคะเป็นมะเร็ง
อ่า อ้าว
เออ
แล้วมันเกี่ยว
เนื่องจากตกต้น
เนื่องจากเกี่ยว
อะไร
มะม่วง
เลยค่ะเพราะว่าคือถ้า กระดูกเขาเนี่ยนะคะคือยับเยินนะคะคือคดคดงองอแล้วก็แบบไม่ไม่เข้าร่องเข้ารอยเลยแล้วที่ปัญหาของเขาก็คือเอ่อที่ลำเอ่อช่วงของลำไส้ใหญ่ นะคะกระดูกที่เกี่ยวกับข้อที่เกี่ยวกับลำไส้ใหญ่ก็คือกระดูกสะโพกทั้งระบบ
ค่ะ
อืม
ของเขาเนี่ยเคลื่อนหมดนะก็บอกระบบประจำเดือนเขาแย่สุดตอนแรกเขานึกว่าเขาจะเป็นมะเร็งมดลูกปรากฏว่าเขาเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
โอ้โห ครับ
อืม
เออนะคะก็เออแต่มันคือสามสิบปลายไงคะ เออเป็นมะเร็งแล้วซึ่งจริงๆไม่ควรจะเป็นมะเร็งแต่
ค่ะ แต่ว่าก็
เออ
เออแต่กลายเป็นมะเร็ง
ผ่านมาตั้งหลายปีนะอาจารย์กว่ามันจะแบบแสดงผลอะ
ใช่ค่ะ แสดงผลแต่ว่าก็คือว่าอย่างหลายคนเนี่ยก็คือว่าแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเออตัวเองตกต้นมะม่วงมาเออแต่
ใช่ไหมอืม
อืม
พอมาหาอาจารย์อาจารย์พูดเรื่องกระดูกเขาก็จะบอกโอ้ใช่เขาปวดกระดูกมากเลยปวดกระดูกสะโพกมากอะไรต่ออะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
เอออาจารย์บอกขั้นแรกในการรักษานะคะมะเร็งนะเออก็คือจัดกระดูกก่อนนะคะคือ
อืม
ค่ะ
กระดูกเข้าที่เข้าทางเนี่ยของเขาเนี่ยจาก stage สามกว่าค่ะขึ้นมาเป็น stage สองเลย
หมายถึงว่าระยะ
โดยที่ยังไม่ทำอะไรเลยนะคะยังไม่ได้รักษาอะไรเลยแค่
ระยะมะเร็งที่มีสี่ระยะด้วยกันระยะแรกระยะที่สองสามและสุดท้าย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากสามกลับขึ้นมาเป็นสองโอ้เป็นไปได้เนาะ
ของเขาเนี่ย เป็นสองเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่า แต่ของเขาเนี่ยก็คืออาจารย์ก็เช็คแล้วว่าปัญหาหลักของเขาคือเรื่องของกระดูกและเรื่องของกรรมนะฮะเขาก็ตกต้นไม้ที่ดูติดตกต้นไม้แต่เด็กแล้วก็มาเป็นมะเร็งตั้งแต่อายุยังน้อยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในภาพนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือกระดูกสะโพกค่ะ
เป็นอะไรฮะกระดูกสะโพกเป็นอะไรครับ
กระดูกสะโพกเนี่ยจะเป็นเงื่อนไขที่เคลื่อนได้ง่ายนะคะเพราะว่ากระดูกสะโพกของเราเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะก็คือว่า ถ้าผู้หญิงนะคะผู้หญิงเนี่ยเส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะคะ เส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะเนี่ยจะวิ่งช่วงน่องเรานะคะมาที่กระดูกสันหลังนะคะผ่านกระดูกสะโพกแล้วก็ขึ้นมาที่สมองแล้วก็มาที่ตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าพอเราหมดประจำเดือนเนี่ยนะคะเส้นลมปราณของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยกระเพาะปัสสาวะมันจะรวมกระเพาะปัสสาวะมดลูกรังไข่ท่อรังไข่เนี่ยนะคะก็จะทำให้เส้นลมปราณเนี่ยทำงานได้น้อยลง
ค่ะ
นะคะก็จะทำให้
ค่ะ
จะเริ่มมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังกระดูกสะโพกมาเนี่ยค่ะนะคะอืมอันนี้ก็คือเรื่องของของสาเหตุนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะตัวที่เป็นสาเหตุมากๆนะคะก็คือเรื่องของการนอนนะคะ
อื ม ค่ะก็ สาเหตุ ค่ะ
ทำไม
เอ่อ
เตียงหรือ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะขอเรื่องอิริยาบถนิดนึงนะคะถ้าภาพที่เป็นอิริยาบถนะคะเอ่อก็คือว่าเขาบอกว่าเอ่อ
เปล่าคะ ค่ะ
เราเนี่ยนะคะถ้าเรานอนเนี่ยนะคะเรานอนไม่ดีเนี่ยนะตื่นขึ้นมาก็กระดูกคอสามารถจะเคลื่อนได้ใช่ไหมคะกระดูกหลังก็สามารถจะคดจะงอจะเคลื่อนได้
ค่ะ
อันนี้หมายถึงท่านะ
เออนะคะ ท่านอน
อ่าโอเค
เออนะคะเนี่ยนะคะท่านอนเนี่ยนะคะท่านอนท่าแรกเนี่ยไม่ควรนอนนะคะคือนอนคว่ำถูกไหมฮะ
อันนี้อันนี้จะเห็นบ่อยตามสวนสาธารณะ
เออ
ท่านี้จริงๆ
นะท่าที่สองนี่ถูกต้องนะแล้วจำเป็นมากๆเลยนะคะท่าที่สองเนี่ยคือถ้าเรานอนหงายนะคะถ้าเรา
ครับ
ค่ะ
นอนหงายเนี่ยต้องเอาหมอนข้างเนี่ยนะคะรองใต้ใต้เข่าเออ
เข่า
เพื่อ
นะคะเพื่อให้กระดูกสันหลังเราตรงค่ะ
แล้วอาจารย์คะ
ถ้าสมมติเราไม่รองใต้เข่าเนี่ยนะคะกระดูกสันหลังเรามันจะโค้งช่วงกระดูกเอวเนี่ยก็จะรับน้ำหนักมาก
อ๋อ อ๋อ
มันจะโค้งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะเออก็
ค่ะ
อ่าฮะ
จะรับน้ำหนักมากแล้วคนเนี่ยนะคะจะมีปัญหาเรื่องกระดูกเอวเนี่ยนะคะมาชนกันก็ทำให้หมอนรองกระดูกเนี่ยทรุดนะฮะอาจารย์เจอมากืเลยค่ะที่แบบปวดเอวบางคนแทบจะต้องผ่าตัดแล้วมาหาอาจารย์เออ
อ ม
อื
ปรากฏว่าแค่
ม
เออเราก็จัดกระดูกนะคะให้เข้าที่เข้าทางแล้วก็ปรับท่านอนท่านอนนี่สำคัญมากๆเลยถ้านอนหงายต้องนอนแบบนี้เลยนะคะก็คือต้องเอา
ต้องมีหมอนค่ะ
ต้องมีหมอน
เออเอา
อาจารย์คะ
รอง
หมอนข้างมารองใต้เข่า
หมอนที่รองเนี่ยต้องใหญ่ขนาดไหนคะหรือควรจะเล็กๆพอดีอ่าไม่ต้องสูงมาก
เออไม่ไม่ไม่ต้องสูงมากไม่ต้องสูงมากแต่ว่าเป็นหมอนข้างดีเพราะมันจะกว้างใช่ไหมคะเออแล้วก็ถ้านอนตะแคงนี่อ่าสำคัญมากเลยนะคะนอนตะแคงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ต้องขาด้านหลักที่อยู่ข้างใต้เนี่ยต้องตรงเออนะคะแล้วก็มีหมอนข้างขนาดเห็นไหมคะหลักหลัง
โอเค อ่าฮะ
ค่ะ
ตรงนะคะแล้วก็เอาขามาด้านหน้าได้นะคะงอขาด้านหนึ่งได้นะ
อ่า อ่า
ค่ะ
แล้วไม่จำเป็นต้องนอนฝั่งขวาอย่างเดียวนะคะต้องนอนสลับไปสลับมาหัวใจเราเนี่ยนะคะเขาจะอยู่เอียงซ้ายนิดเดียวนะคะเขาไม่ได้อยู่ซ้ายจ๋าอย่างนี้นะคะไม่ใช่เขาจะอยู่เอียงมาซ้ายนิดเดียว
ซ้ายก็ได้ สุด อ่า
แล้วอาจารย์เนี่ยนะมีปัญหามากเลยคนที่มาจากกระดูกอาจารย์เนี่ยนะคะก็คือกระดูกสันหลังข้างขวาเนี่ยนะคะเอียงกระเทศทุกคนเลยเออเพราะว่า
ว่า
เนื่องจากว่า
เนื่องจากว่าฟังมาว่าต้องนอนฝั่งขวาใช่ไหมคะเพราะว่าถ้านอนฝั่งซ้ายมันจะทับหัวใจ
เดี๋ยวไปทับหัวใจ
อ๋
อืม
ใช่ไหมจริงๆไม่ใช่นะคะคือถ้าเรายังไม่เป็นโรคหัวใจขนาดหนักเนี่ยนะคะเรานอนสลับกันไปสลับกันมาได้นะคะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาถึงจะถูกแล้วก็คือด้านที่เรานอนติดพื้นเนี่ยนะคะขาเนี่ยจะต้องตรงนะคะเพื่อเอ่อเอ่อขนาบกระดูกสันหลังของเราให้ตรง
อ ค่ะ อืม
แล้วแขนน่ะ
ค่ะ
แขนนะฮะ
แขนก็ปกติค่ะก็นอนไปได้นะคะ
ตามสบาย
ไม่ไอไอไอส่วนที่เอาลงแขนเอาไว้ไว้ฝั่งไหนไว้ข้างหลังหรือไว้ข้างหน้า
ไว้ข้างหน้าไว้ปกติค่ะเราก็กอดหมอนข้างใช่ไหมคะปกติเราก็จะกอดหมอนข้างแล้วก็ด้านหนึ่งก็คือจะตรงแล้วอีกด้านหนึ่งพับขึ้นนะคะอ่าอย่างเงี้ยตามในรูปเนี่ยนะคะจะถึงจะถูกต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์หนูถามหนูถามเรื่องหมอนหมอนที่ใช้นอนหน่อยแบบไหนถึงจะ ดี สำหรับกระดูกคอของเราคะ
หมอนที่ดีกับกระดูกคอเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นหมอนที่ต้องต้องนูนขึ้นมารับกระดูกคอนิดหน่อยนะคะแล้วก็ราบลงเออแค่นั้นพอค่ะ
แค่นั้นพอ แค่นั้นพอ
อืมก็คือเหมือนหมอนสุขภาพอะไรแบบนี้ไหมคะ
เออ ใช่ค่ะใช่ค่ะได้ได้ได้นะคะ
อืม
นี่ผมเมื่อก่อนสมัยก่อนผมเป็นห่วงคุณแม่ครับไปซื้อหมอนสุญญากาศ <laughs> แม่ผมยิ่งนอนหัวยิ่งสูงขึ้น
<laughs> ผิดเลยค่ะ
วันที่สองสูงขึ้นอย่างนี้
<laughs> ผิดเลยค่ะ
อย่างนี้เลย
เออใช่เพราะจริงๆคือให้แค่รับคอเราแล้วก็ศีรษะก็ราบลง
อืม
เอ
ปกติได้นะคะ
อาจารย์คะแล้วเรื่องของกระดูกเสื่อมข้อเสื่อมเนี่ยมันมีอาการเป็นยังไงคะ
อ
เอ่อกระดูกเอ่อกระดูกเสื่อมข้อเสื่อมเนี่ยนะคะก็คือถ้าเป็นกระดูกคอกระดูกหลังเนี่ยเราจะรู้ง่ายๆเลยอย่างบางคนเนี่ยอยู่ๆก็มือชานะคะมือชาบางคนตกใจนึกว่าเป็นอัมพาตนะอาจารย์ถามก่อนนะ
อืม
<laughs> ถ้าโทรศัพท์มาแล้วอาจารย์จะถามว่ามือชาเนี่ยนะคะแล้วปรากฏว่าเออมีปัญหาเรื่องเอ่อมือฝั่งนี้นะหน้าฝั่งนี้เนี่ยเบี้ยวด้วยไหมเออเขาบอกไม่เบี้ยวครับไม่ไม่ไม่เบี้ยวครับอาจารย์เออแต่มือชาผมกลัวผมเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบอกไม่ใช่ค่ะกระดูกคอเคลื่อน
ค่ะ อ๋
เออนะคะเพราะกระดูก
อืม
อ
คอเนี่ยมันจะคุมคุมแขนคุมมือด้วย
ครับ
ค่ะ
นะถ้าคุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเลือดเลี้ยงศีรษะไม่ดีเนี่ยนะคะคุณจะต้องมีอาการที่หน้าด้วย
โอเคอาจารย์
นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับสำหรับสามสายแรกนะครับที่โทรศัพท์เข้ามานะครับศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หกนะครับ
ค่ะ
เรามีหนังสืออาหารเจที่จะมอบให้นะครับ
หนังสืออาหารเจ อิ่มบุญล้างพิษนะคะก็เป็นอาหารสุขภาพอืม
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วงหน้านะครับผู้ชมครับเราจะมาบอกถึงท่าการบริหารนะครับในส่วนของการจัดกระดูกที่ถูกต้องใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะชะลอข้อเสื่อมกระดูกเสื่อม
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ครับเอาครับช่วงนี้พักสักครู่ครับผู้ชมครับ